หายใจออกคลาย อย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกเลือดมันสูบฉีดขึ้นหน้าด้วย
ตึงหลัง สูบฉีดใช่ไหมคะ
นะฮะ
ท่านี้นะคะเวลาทำหายใจเข้าลึกๆเนี่ยเท้าทั้งสองข้างนะติดกันชิดกันนะคะแต่เวลาทำเนี่ยเราจะต้องกระดกปลายเท้าขึ้นมา แล้วก็พร้อมกับเรายกตัวเราขึ้น
ครับ
พยายามให้ศีรษะกับเท้าใกล้กันที่สุดแต่ไม่ต้องถึงขั้นติดกันนะคะ
ครับ
โอเคเนาะหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกคลาย ท่าที่15นะคะท่าต่อไปเนี่ยจะเป็นการที่ช่วยในเรื่องของการยืดกล้ามเนื้อเกือบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้
ครับ
ท่านี้นะคะมือซ้ายยึดไว้นะคะมือขวานะคะวิธีการทำให้จับกับขาขวานะคะ ยกขาขวาขึ้นมานะคะ ยกขาขวาขึ้นมาและจับตรงข้อเท้านะคะ เวลาทำหายใจเข้าลึกๆยกแขนยกหัวกับขาขึ้นนะคะ พยายามยกขาขึ้นให้สูงๆนะคะ หายใจออกคลาย วิธีทำนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกคลาย
ดูสิคะ พิธีกรของเราดูสนุกแล้วก็ผ่อนคลายกับท่าฤาษีดัดตนมากๆ เพราะท่าฤาษีดัดตนนั้นมีประโยชน์มากมาย นอกจากจะทำให้ได้ยืดเส้นยืดสายผ่อนคลายแล้ว ยังช่วยให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วย นั่นก็เพราะสามารถช่วยขับเหงื่อและของเสียได้เป็นอย่างดีค่ะ ทั้งๆที่เป็นการออกกำลังกายที่ไม่ได้ออกแรงมาก เหตุผลก็เพราะว่าการหายใจที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ที่สำคัญการบริหารร่างกายด้วยท่าฤาษีดัดตน สามารถทำได้ทุกที่ ถ้าอยากสนุกและปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ก็ต้องเปิดฤาษีดัดตนฉบับดิจิตอลไปด้วยค่ะ ง่ายๆแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ www.rusidatton.thai.net ค่ะ
ครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เบิร์ตนะครับผมครับขอบคุณอาจารย์จอยด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับฤาษีดัดตนครับ
ค่ะยินดี
เป็นยังไงครับกับสาระความรู้ในวันนี้ที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฤาษีดัดตนฉบับดิจิตอลกับภาคปฏิบัติจริง ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองเอากลับไปทำดูที่บ้านนะครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้ว ทีมงาน Gold Story ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก็คือว่าท่าที่เราคัดเลือกมาเนี่ยนะคะ จะเป็นท่าที่เป็นตัวแทนของอิริยาบถต่างๆนะคะ ในทุกๆท่าของการทำฤาษีดัดตนแบบดั้งเดิมเนี่ยจะเป็นท่าที่ค่อนข้างจะฝืนอิริยาบถแล้วก็เป็นท่าที่ค่อนข้างทำได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละสถาบันหรือแต่ละสำนักเนี่ยก็จะมีการคัดเลือกจากท่าทั้งหมด 127 ท่าเนี่ยไปเป็นของตัวเองเนี่ยอย่างเช่นวัดโพนะคะท่านก็เลือกไป 20 ท่านะคะ อย่างของกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของเรา โดยสถาบันการแพทย์แผนไทยได้คัดมา 15 ท่านะคะ ก็มาประยุกต์แล้วเนี่ยก็จะเหลือ 15 ท่า แล้วก็มีการนำผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทั้งแพทย์แผนไทย แพทย์แผนปัจจุบัน นักดุลภาพบำบัดนะคะ แล้วก็ ผู้มีความรู้เรื่องกระดูกนะคะ แล้วก็การจัดกระดูกทั้งหลายนะคะ ท่านได้มารวบรวมความคิดลงมาแล้ว แล้วก็ประยุกต์ท่าทั้งหมดเนี่ยจากดั้งเดิมเนี่ยมาเหลือแค่ 15 ท่าอย่างที่เราได้นำออกมาเผยแพร่ให้กับประชาชนนะคะ แล้วฤาษีดัดตนที่เราได้นำมา ทำให้ เผยแพร่ได้นะคะก็คือว่าจะเป็นท่าที่สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ เด็กนะคะทำได้หมด แล้วก็การทำฤาษีดัดตนเนี่ยเป็นการที่เริ่มจากการปรับสมดุลของร่างกายแบบง่าย ๆนะคะแล้วต้องขอบอกไว้ก่อนว่าที่เราคัดมาเนี่ยเป็นท่าพื้นฐาน ไม่ใช่ท่าฤาษีดัดตนที่ใช้ในการรักษาโรคใดโรคหนึ่งหรือเฉพาะเจาะจง หรือไปบรรยายสรรพคุณที่มากมาย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องการเริ่มในการออกกำลังกาย หรือการปรับสมดุลของร่างกายเราให้ดีขึ้นตามลำดับ
ท่ามกลางความหลากหลาย เราเลือกสรร ท่ามกลางการแข่งขัน เราแบ่งปันน้ำใจ ท่ามกลางความวุ่นวาย เราคลายเครียด Gold TV สุนทรียภาพแห่งสาระและบันเทิง ออกอากาศ free to air ตลอด 24 ชั่วโมง รับชมได้ด้วยจานดาวเทียม C band ไทยคม และเคเบิลทีวีท้องถิ่น พร้อมถ่ายทอดอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ goldtv24.com webtvthai.com abtv.co.th Gold TV สุนทรียภาพแห่งสาระและบันเทิง
ข้าวปิ่นเงินคัดสรรข้าวสารคุณภาพดี นำมาคัดแยกสิ่งแปลกปลอม ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย ก่อนบรรจุถุงด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ได้ข้าวสารคุณภาพดี ก่อนถึงมือคุณ ผมมั่นใจในข้าวปิ่นเงิน จากผู้ผลิต ที่รู้จริงเรื่องข้าว ปิ่นเงินข้าวไทยที่ผมภูมิใจ
ความรัก ความสมหวัง ความสำเร็จเป็นยอดปรารถนาของท่านใช่หรือไม่ ถ้าใช่ทำอย่างไรจึงจะได้ความรักความสมหวังความสำเร็จ ด้วยศาสตร์โบราณโดยเกจิอาจารย์ขมังเวท สร้างวัตถุมงคลส่งเสริมเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม คู่สร้างคู่สมอิ้นตำรับล้านนา ผูกจิตรันจวนใจครองรักครองเรือน ตะกรุดมหาพิศวาส เพื่อความสมหวังสมรักสมปรารถนา หญิงเอาไว้ด้านซ้ายชายเอาไว้ด้านขวาดีนักแล เถาวัลย์หลงปลุกเสกจากเถาวัลย์หลงที่เกาะเกี่ยวอยู่กับต้นสวาทสรรพคุณเสริมเสน่ห์เสริมรักหลงไหลให้โชคลาภ ขุนแผนแสนนางล้อม สร้างด้วยมวลสารมหาเสน่ห์มหาละรวย ตัวช่วยสำคัญใช้ได้ทั้งชายและหญิง เป็นพ่อเนื้อหอมแม่เนื้อทอง ผ้ายันต้นกำเนิดมหาเศรษฐีหนึ่งเดียวในสยามประเทศ สุดยอดด้านเมตตามหานิยมหนึ่งเดียว น้ำมันว่านสาลิกามหาเสน่ห์108 โด่งดังด้านเมตตามหานิยม สมปรารถนาผู้เคยใช้ได้ผลดีทวีคูณ สีผึ้งมหาเสน่ห์ดีทั้งด้านค้าขายผูกรักผูกใจสร้างไมตรี สร้างและปลุกเสกโดยหลวงปู่บุญโสภโนวัดทุ่งเหียง เกจิผู้เลืองวิทยาคมแห่งภาคตะวันออก และครูบาชัยมงคล วัดไซย้อยจังหวัดแพร่ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังขมังเวท 7 รายการดังกล่าวมูลค่า 1,500 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 999 บาท ติดต่อได้ที่วัดทุ่งเหียงชลบุรี และที่สุริยันจันทราชั้น 2 ซีคอนสแควร์ 7 ยอดมหาเสน่ห์มูลค่า 1,500 บาท ลดเหลือ 999 บาท มีบริการจัดส่งทางไปรษณีย์ทั่วประเทศ ฟรีค่าจัดส่ง ติดต่อ 089 005 0554 085 118 8255 02 747 7148
ภิกษุทั้งหลาย เธอจงจาริกไป เพื่อประโยชน์แก่ชนหมู่มาก พุทธศักราช 2529 พระครูโสพลพัฒนาภิรมย์ หรือหลวงปู่บุญโสภโน แห่งวัดทุ่งเหียงชลบุรี ได้ธุดงค์จาริกไปตามป่าตามดอยทางภาคเหนือ ได้พบความจริงที่น่าเวทนาในสภาพความเป็นอยู่และการศึกษาของเด็กและเยาวชนชาวเขาชาวดอยผู้ด้อยโอกาส หลวงปู่บุญได้เมตตาให้ความอนุเคราะห์เด็กและเยาวชนเหล่านั้นให้มีโอกาสทางการศึกษา และเข้าสู่ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนา จนสำเร็จการศึกษาไปแล้วกว่า 2,000 ชีวิต ปัจจุบัน หลวงปู่ของเด็กน้อยผู้ด้อยโอกาส ยังคงต้องรับภาระด้านอาหาร เครื่องนุ่งห่ม เวชภัณฑ์ และทุนการศึกษาแก่ภิกษุ สามเณร เด็กและเยาวชนไทยภูเขาอีกร่วม 400 ชีวิต หากท่านหรือองค์กรใดมีกุศลเจตนาช่วยเหลือ ติดต่อได้ที่ พระครูโสพลพัฒนาภิรมย์ หลวงปู่บุญ วัดทุ่งเหียง ตำบลหมอนนาง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี โทรศัพท์ 038 293 558 085 281 5918 เมตตาธรรม ค้ำจุนโลก
สีแสลงแห่งมหาพูดมหาเวทมหาอาคมอุดมโชคเครื่องรางของขลังอันล้ำคุณค่า บูชาได้ที่วัดทุ่งเหียงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี วัดไซย้อยอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่และที่ร้านพระเครื่องสุริยันจันทราชั้น2ซีคอนสแควร์ บูชาเพียง400 บาทมีบริการจัดส่งทางไปรษณีย์
ติดต่อโทรศัพท์ 0851188255 0890050554 027477148
สีแสลงแง่ง มหาพูดมหาเวทมหาอาคมอุดมโชคศักดิ์สิทธิ์เหมือนใจนึก
ข้าวปิ่นเงินคัดสรรข้าวสารคุณภาพดี นำมาคัดแยกสิ่งแปลกปลอม ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย ก่อนบรรจุถุงด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ได้ข้าวสารคุณภาพดี ก่อนถึงมือคุณ ผมมั่นใจในข้าวปิ่นเงิน จากผู้ผลิต ที่รู้จริงเรื่องข้าว ปิ่นเงินข้าวไทยที่ผมภูมิใจ
ศาสตร์โบราณล้านนา ตำรับหลวงพ่อครูบาวังพรหมเสโนวัดบ้านเด่นจังหวัดตาก สายเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมเป็นสุดยอดเครื่องรางที่โด่งดังด้วยประสบการณ์ราคาค่านิยม พุทธศักราช 2553 ได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อสืบสานตำนานการสร้างเครื่องรางของหลวงพ่อครูบาวังวัดบ้านเด่น โดยพระอาจารย์ภูไทยประภากโร พระเกจิอาจารย์เจ้าอาวาสวัดเขาแก้วชัยมงคลสุโขทัย ซึ่งได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมจากโยมเหลือสิงห์คุณศิษย์สายตรงของหลวงพ่อครูบาวัง พิเศษวัตถุมงคลตำรับหลวงพ่อครูบาวังชุดใหญ่ครบทุกอย่างผ้ายันม้าพิศวาสนางอันลือลั่นสถานภพตะกรุดม้าพิศวาสนางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ตะกรุดยันเก้ากลุ่ม คุ้มภัยให้โชคลาภ ตะกรุดจำปาสีต้นค้าแม่นขายหมานส่งเสริมการค้าขายและบริการ ตะกรุดยันหนีบ มหานิยมมหาเสน่ห์สมรักสมหวังรวมมูลค่า 1,200 บาท ลดเหลือ 1,000 บาทเท่านั้นพร้อมค่าจะส่งทางไปรษณีย์ EMS ฟรีทั่วประเทศ ติดต่อได้ที่วัดเขาแก้วชัยมงคลโทรศัพท์ 085 4000101 และที่สุริยันจันทราชั้น 2 ซีคอนสแควร์โทรศัพท์ 085 118 8255 089 005 0554 หรือติดต่อที่ call center 02 399 2000 02 399 2001 ดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.phuthai.net และ www.suriyanjantra.com
พบกับรายการเพื่อความสุขของทุกคน คู่คิดคู่บ้าน หลากหลายสไตล์บ้านและการตกแต่ง ทะลุมิติทะลุจอด้วยเรื่องแปลกมหัศจรรย์อาถรรพ์เวท สวัสดีนมัสเต ศาสนสัมพันธ์ ศิลปะวัฒนธรรมอันเกี่ยวเนื่องกันของไทยกับอินเดีย เปิดโลกพระเครื่องกับตีมูรติ กราบพระวันหยุด พระเครื่องของขลังขมังเวท รู้ทันดวง นานาพยากรณ์ฮวงจุ้ยเศรษฐีเบญจธาตุ Easy Franchise and SME เพื่อโอกาสทางธุรกิจที่สดใส Health and Beauty Secret มนต์ขลังหนังไทย ย้อนอดีตตำนานที่มีลมหายใจของหนังไทย